สวัสดีค่ะ นิตตี้ ช่องจิตสัมผัสค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่นิตตี้มีเคล็ดลับดีๆ มาแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับการที่เราสวดมนต์อย่างไร จิตเราถึงจะนิ่ง แล้วก็ จิตจะอยู่กับบทสวดตลอดเวลา ทำตามนี้ได้เลย เพราะว่า เป็นการปฏิบัติที่ทำมาแล้วและสำเร็จได้แล้วด้วย ในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองค่ะ ก่อนที่จะสวดมนต์ เราจะ คิดก่อนว่า ตัวเราเองเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง หลวงปู่ดู่อยู่ไหล่ซ้าย หลวงปู่ทวด อยู่ไหล่ขวา กลางกระหม่อมเราคือพระมหาจักรพรรดิ เราจะไม่กลัวอะไรเลย และหลังจากนั้นให้เรา อ่านทุกตัวหนังสือ สายตาของเราจะอยู่กับตัวหนังสือทุกตัว แม้กระทั่งบทสวดมนต์ที่เราจำได้แล้วก็ตาม เราก็จะให้สายตาของเราอยู่กับบทสวดมนต์กลับไปกลับมาอยู่แบบนั้น แล้วจิตของท่านเนี่ยจะไม่วอกแวกไปที่ไหนเลย เพราะกลัวว่าเราจะ ละจากบทสวดมนต์ตรงนี้ไป จะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิเพิ่มขึ้น มีพลังเพิ่มขึ้น และบางครั้งเนี่ยเราก็ มองไปที่ภาพหลวงปู่ด้วย มองถ้ามีพระหลายองค์ อยู่ในบริเวณที่เราสวดมนต์เนี่ย เราก็มองรวมๆไป ไม่ได้ไปเพ่งองค์ใดองค์หนึ่งนะคะ มองไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาที่ตัวหนังสือเหมือนเดิม นะโมพุทธายะเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วท่านจะมีสมาธิ แล้วท่านจะไม่กลัวอะไร แล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ได้ทำเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เห็นถึง ความที่เรามีสมาธิ ได้เร็ว วันนี้พี่นิตตี้มาแชร์ให้ฟังเท่านี้ค่ะ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ